สวัสดีค่ะ พบกับผักหวานดวงทูเดย์อัปเดตดวงรายวันประจำวันอังคารที่ 9 มิถุนายน โดยอาจารย์สมชายเกียรติพระดอน วันนี้วันอังคาร โดยรวมดวงชะตาให้ทั้งคุณและโทษพอกัน อาทิตย์ คนโสดอยู่ในโหมดซึมเศร้า เพราะขาดคนเหลียวแล จันทร์ หัวหน้างานและเจ้าของกิจการจะมีปัญหาเพราะลูกน้องบริวาร อังคาร เจรจาค้าขายต้องรับฟังลูกค้าให้มากขึ้น พุธ ได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเก็งกำไร พฤหัสบดี ค้าขายจะรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยมากขึ้น แต่รายได้กลับลดลง ศุกร์ระวังของมีค่าสูญหาย ไม่เหมาะเดินทางไกล ส่วนเสาร์เรื่องงานก้าวหน้าดี มีเกณฑ์ได้ลาภจากคนสูงวัย ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ โดยรวมดวงชะตาวันนี้ให้โทษมากกว่าคุณ มีปัญหาที่แยกไม่ออกระหว่างเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว แต่การตัดสินใจที่เด็ดขาดจะทำให้คุณผ่านวันนี้ไปได้โดยไม่ต้องปวดหัวมากนัก การเงินเริ่มมีรายรับเข้ามามากขึ้นค่ะ มีเกณฑ์ได้ลาภจากคนในครอบครัว ส่วนเรื่องความรัก วันนี้คนรักไม่เอาใจเหมือนวันก่อน คนโสดก็อยู่ในโหมดซึมเศร้า เพราะขาดคนเหลียวแล สีชมพูจึงช่วยเสริมดวงชะตาค่ะ เลข5เรียกทรัพย์ ช่วงเวลาแห่งโชคลาภคือ 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ โดยรวมดวงชะตาวันนี้ให้ทั้งคุณและโทษ คนเป็นหัวหน้างานและเจ้าของกิจการจะมีปัญหาเพราะลูกน้องบริวารค่ะ แต่ภาวะผู้นำเท่านั้นจึงจะทำให้งานใหญ่ของคุณลุล่วงได้ผลตามเป้าหมาย คนเกิดวันนี้มีเกณฑ์ได้ลาภจากคนใกล้ชิดค่ะ ส่วนเรื่องความรักบอกเลยว่าดีดี เพราะคนมีคู่แล้วจะหวานใส่กันจนคนเกิดวันอื่นเนี่ยต้องตาร้อนใส่ ส่วนคนโสดต้องรอไปก่อนนะคะ เมื่อโชคชะตายังไม่เข้าข้าง สีส้มเสริมดวงชะตา เลข 8 เรียกทรัพย์ ช่วงเวลาแห่งโชคลาภคือ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคาร โดยรวมดวงชะตาวันนี้ให้ทั้งคุณและโทษ เจ้านายเพ่งเล็งจ้องจับผิด เข้าหาผู้ใหญ่ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เจรจาค้าขายก็ต้องรับฟังลูกค้าให้มากขึ้นนะคะ ส่วนเงิน 5,000 บาทที่ได้มาก็พอจ่ายแค่ค่าเช่าบ้านเท่านั้นค่ะ หลังจากนี้ต้องพึ่งพาคนในครอบครัว ส่วนเรื่องความรักบอกเลยว่าพีคมาก เมื่อคนใกล้ตัวมาสารภาพว่าแอบมีใจให้กับคุณมานานแล้ว แถมบางคนแฟนเก่ายังทักแชทมาขอคืนดีด้วยนะคะ สีฟ้าเสริมดวงชะตา เลข4เรียกทรัพย์ ช่วงเวลาแห่งโชคลาภคือ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธ โดยรวมดวงชะตาวันนี้ให้คุณมากกว่าโทษ ติดต่อประสานงานอาจจะไม่ราบรื่นนัก แต่การพูดจาด้วยความฉลาดจะทำให้งานของคุณก้าวหน้าอย่างคาดไม่ถึงค่ะ ส่วนใครที่ขายของออนไลน์ก็จะได้เงินดีมากนะคะ แถมยังมีเกณฑ์ได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเก็งกำไรด้วยค่ะ ส่วนเรื่องความรักก็บอกเลยว่าน่าอิจฉามาก คนที่แอบชอบคุณอยู่จะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้หัวใจคุณมาครอบครอง สีแดงเสริมดวงชะตา เลข 9 เรียกทรัพย์ ช่วงเวลาแห่งโชคลาภคือ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี โดยรวมดวงชะตาวันนี้ให้ทั้งคุณและโทษ เรื่องงานมีอุปสรรคโปรเจกต์ที่คิดไว้ไม่ได้รับการสนับสนุน คนค้าขายก็จะรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยมากขึ้น แต่ทำไมรายได้ถึงกับลดลง เรื่องเงินถ้าใช้จ่ายอย่างประหยัดก็ไม่ขัดสนแน่นอนค่ะ มีเกณฑ์ได้ลาภจากการสังสรรค์ ความรักก็เต็มไปด้วยสีสัน คนมีคู่แล้วยังทำตัวติดกันเหนียวแน่น ส่วนคนโสดก็ได้เวลาเปิดตัวคนรู้ใจแล้วล่ะค่ะ สีน้ำเงินเสริมดวงชะตา เลข 6 เรียกทรัพย์ ช่วงเวลาแห่งโชคลาภคือ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ โดยรวมดวงชะตาวันนี้ให้โทษ การรู้จักเซโนกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง จะทำให้คุณมีเวลาทำเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตได้มากขึ้นค่ะ เรื่องงานต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก เรื่องเงินยังต้องรอบคอบเรื่องการใช้จ่ายนะคะ ระวังของมีค่าสูญหาย เดินทางไกลก็เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ แถมวันนี้คนรักก็อารมณ์หงุดหงิดง่าย อย่าปล่อยให้โมโหหิว เพราะเขาหรือเธออาจใช้วาจาทำร้ายคุณได้ค่ะ สีม่วงเสริมดวงชะตา เลข 7 เรียกทรัพย์ ช่วงเวลาแห่งโชคลาภคือ 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ โดยรวมดวงชะตาวันนี้ให้คุณมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมากขึ้น ทั้งงานที่เป็นอาชีพหลักและงานอาชีพเสริมที่ทำเพิ่มในช่วงโควิดนะคะ สิ่งที่ริเริ่มไว้ก็เริ่มได้ผลตอบแทนกลับมาแล้วค่ะ การเงินหมุนเวียนคล่องมือ แถมยังมีเกณฑ์ได้ลาภจากคนสูงวัย ส่วนเรื่องความรักก็บอกเลยว่า status ชัดเจน คนมีคู่อยู่แล้วก็ไร้อุปสรรคค่ะ ส่วนคนโสดก็จะเปิดใจคุยเรื่องส่วนตัวกับคนที่เข้ามาใกล้ชิดมากขึ้น สีเหลืองจึงช่วยเสริมดวงชะตาค่ะ เลข 1 เรียกทรัพย์ ช่วงเวลาแห่งโชคลาภคือ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะคะ อัปเดตดวงปังชีวิตดีทั้งวันกับดวงทูเดย์ได้ทาง Facebook YouTube Matichon Online Instagram Matichon Official สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ